สวัสดีค่ะ มาลีมีของ Channel นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวหนังสายวายนะคะ เรื่องเพราะเราคู่กัน Together the Series นะคะ ของทางช่อง GMM 25ทำไมถึงชอบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าโดนหลานป้ายยาให้กลายเป็นสาววายนะคะ จากแรกๆเนี่ยดูแต่เรื่องโคนันกับแดจังกึมนะ เพราะเป็นสายนี้นะคะ ชอบสืบสวนสอบสวนหรือว่าแบบทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ชอบหนังแบบโรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพอมาดูนะ อุ้ยติดใจค่ะ อยากเป็นเมียสารวัตรอยากเป็นผัวไทยเลยนะคะ แบ่งกันไปนะ ทีมใครทีมมันนะคะ ทีมเมียสารวัตรหรือว่าทีมผัวไทยนะ ก็เล่าย่อๆนิดนึงนะคะ ต้นเรื่องเนี่ย ก็น้องทายเนี่ยคือตัวนางเอกนะ ส่วนตัวพระเอกชื่อสารวัตรนะคะ น้องทายเขาโดนคนชื่อกรีนอะเป็นตุ๊ดนางหนึ่งที่มาจีบนะคะเขาก็เลยเพื่อนๆช่วยหาวิธีที่จะแบบเขี่ยตุ๊ดคนนี้ออกไปก็คือไปรบกวนให้สารวัตรเนี่ยมาเป็นแกล้งจีบเป็นแฟนอะไรอย่างนี้ ตอนแรกเราก็นึกว่าเราจะไม่อินเนาะ ดูไปดูมาอินฟินจิกหมอนอยู่เบาๆนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูเฉพาะฉากที่ฟินๆแล้วกันนะ ถ้าเกิดอยากแบบดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่อยไปดูทาง LINE TV กันนะคะ ว่าแต่ละรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเป็นยังไง โอ้โหฟินทุกคู่ จิกหมอนทุกคู่นะคะ โอเค ฟินค่ะ จบแล้ว ก็เดี๋ยวไปดู EP 8 กันต่อ เดี๋ยวทำ react ใหม่เข้ามานะคะ ที่เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้แหละชอบ
ให้กูได้รู้สึกกับมึงอ่ะคงทำไม่ได้หรอก
แล้วมึงคิดว่ากูทำได้เหรอ ขนาดกูฝัน มึงยังตามมารังควานกูในฝันเลยอ่ะ กูจะไปไหน กูก็เห็นหน้ามึงตลอด มึงไม่คิดจะรับผิดชอบบ้างเหรอวะ
กูว่ากูคงแกล้งจีบมึงต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะต่อจากเนี้ยกูจีบมึงจริงๆนะลองไหมมือหนึ่งลองไหมลองมาเรียนรู้กันยังไม่ต้องชอบมากก็ได้
ขนลุกว่ะ
แต่แค่เปิดใจ
<laughs>